ก็สวัสดีนะฮะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะ กับทีเด็ดสเต็ปล้มบอลนะฮะทาง Facebook นะ แล้วก็ YouTube นะฮะทางล้มบอลนะ ก็ก่อนอื่นก่อนไรเลยก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะ เพื่อจะได้เป็นการติดตามนะเพราะเราจะมีมากันทุกวันเลยนะฮะ ก็เมื่อวานฮะ ริวของเรานะฮะก็พลาดท่าเสมอมงปริเย่ไปนะฮะหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะก็ถือว่าตายอย่างละเอียดนะฮะอีกคู่หนึ่งฮะเลดดิ้งฮะ กับคาร์ดิฟครับก็เสมอเหมือนกันนะก็ถือว่าตายครึ่งครับ ก็ถือว่าทั้งสองตัวตายนะฮะวันนี้ก็มาเริ่มกันใหม่ครับกับเกมลีกที่กำลังจะเข้ามานะ ตอนนี้ที่เราจะไปดูกันคู่แรกนะฮะ ก็จะเป็นทางสวอนซีนะฮะ ทางสวอนซีนะฮะได้ปะทะกับ วีคอมวันเดอร์เลอร์นะ ก็สวอนซีนะฮะเปิดมาในราคา ช่วงตอนเที่ยงนะฮะเปิดมาในราคาลูกควบนะฮะตกบ่ายนะฮะ สองโมงกว่านะฮะก็อยู่ในราคาหนึ่งลูกนะฮะก็รู้สึกแปลกสักเล็กน้อยนะแต่ก็ยังดูนะฮะยังดูว่าสวอนซีดูดีกว่านะ ในคู่แรกนะแต่คู่ที่สองที่เราจะมาให้ทัศนคติกันก็คือ มันเช่นกันบักครับอันดับแปดเล่นในบ้านเจอกับไอทักแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะที่เราจะไปดูกันก็จะเป็นสองคู่นะฮะของวันนี้นะ คู่แรกที่เราจะไปดูกันเลย ก็จะเป็นไอทักแฟรงก์เฟิร์ตครับปะทะกับมึนชิ่งกัดปากครับเคยเจอกันมาหลายนัดหลายคราฮะ ก็เป็นห้านัดหลังสุดแล้วครับก็ไอทักแฟรงก์เฟิร์ตครับ แทบจะไม่เคยชนะ มึนชิ่งกัดบักเลยนะก็เป็นสถิติที่ดูแล้วข่มซะเหลือเกินนะ ข่มซะเหลือเกินนะก็ห้านัดหลังสุดที่เคยเจอกันก็เสมอสองครับแพ้สามครับก็ไม่ต้องดูอะไรกันมากมายนะ ก็มาดูห้านัดหลังสุดนะฮะ ของมิชชั่นกัดบักกันบ้างครับนัดล่าสุดก็เสมอแฮท่าไปฮะชนะไฟบวกชนะชาเก้ครับแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในบอลถ้วยนะฮะแล้วก็แพ้อัลโบครับสามต่อหนึ่งครับฝั่งไอทักแฟรงก์เฟิร์ตครับ กาห้านัดครับชนะสามเสมอสองครับก็ถือว่าเป็นรูปเกมที่ดีและโดดเด่นสำหรับไอทักแฟรงก์เฟิร์ตนะครับมีเกมโต้กลับที่ดี กองหน้าเฉียบคมและรวดเร็วนะฮะก็วันนี้ฮะ ในราคาที่เปิดเสมอกับมินชินกันบักครับวันนี้ผม ขอย้อนแย้งกันสักนิดนึงนะฮะกับสถิติที่เคยเจอกันมาหลายนัดหลายหนนะฮะวันนี้ผมจี้ไปที่ไอทักแฟรงก์เฟิร์ตครับ รูปเกมที่เคยดูมาก็ถือว่าโดดเด่นฮะแต่วันนี้ก็ยังต้องการรั้งอันดับสี่ไว้ด้วยก็คงจะไม่ยอมให้ มันชื่นกัดบักทำอะไรง่ายๆครับวันนี้คู่แรกครับไอทักแฟรงก์เฟิร์ตครับ ก็ไปดูคู่ที่สองกันเลยที่เราจะไปดูฮะ ก็เป็นวีคอมวันเดอร์เลอร์นะฮะปะทะสวอนซีนะ เคยเจอกันมาหลายหลายครั้งหลายครา ก็นัดล่าสุดนะฮะในปี สองพันยี่สิบนะก็เป็นสวอนซีนะฮะบุกไปเยือนวีคอมนะก็ชนะมา สองศูนย์ นะก็ถือว่า ดีนะ ถือว่ารูปเกมที่ดูดีพอสมควรนะ ก็มาดูสถิติห้านัดหลังสุดของสวอนซีสักเล็กน้อยนะ ก็ห้านัดหลังห้านัดหลังสุดนะฮะก็ สวอนซีฮะ ได้ชัยมาสองนัดล่าสุดนะฮะแล้วก็สามนัดนะฮะก็แพ้มารวดเหมือนกันนะ ก็เพิ่งจะกลับมาดีนะฮะชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์แล้วก็ชนะมิวเอ่อมิวอลมันได้นะ สำหรับวีคอมนะฮะวันเดอร์เรอร์เองก็ ชนะสองครับแพ้สองแล้วก็เสมอหนึ่งก็ถือว่าเป็นเกมที่ดูดีนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดูดีนัดล่าสุดก็แพ้ลูตันทาวมาแล้วก็มาดูความเอียงเอียงสักเล็กน้อยนะ ตอนนี้นะฮะสวอนซีอยู่อันดับที่สามมีเจ็ดสิบห้าคะแนนก็คงยังต้องเกาะกลุ่มนะฮะหนึ่งในหกเพื่อจะเพย์ออฟต่อไปนะ เป็นเป็นความต้องการที่ เยอะพอสมควรนะสำหรับสวอนซีนะ ถ้าเกิดพลาดท่าแพ้ขึ้นมาบอร์นมัธชนะขึ้นมา แบรนท์ฟอร์ดชนะขึ้นมานี่อาจจะ ร่วงกาวมาเลยก็ได้นะฮะเพราะยังเหลืออีกตั้งหลายนัดนะที่จะต้องเจอกันนะ ก็วันนี้คงสวอนซีคงใส่เต็มที่ครับ เจอกับวีคอม วันเดอร์เลอร์นะ ก็คงจะไม่อะไรมากมายนะฮะวันนี้ก็ คู่ที่สองที่เราจะไปดูกันก็ พูดถึงในเรื่องความ จูงใจดีกว่าก็สำหรับวีคอมนะก็ยังโดดเด่นกว่าอ่ะขออภัยสำหรับซอนซีนะก็ยังโดดเด่นกว่าวีคอมเยอะมากนะฮะ ก็วันนี้อีกหนึ่งคู่นะที่เราจะไปดูกันก็เป็น ซอนซีครับอีกคู่หนึ่งก็เป็นไอน์ทรัค แฟรงก์เฟิร์ตครับที่เราจะไปดูกันสำหรับคู่ดึกวันนี้จะไม่มีนะคู่ดึกที่น่าสนใจก็เป็นนอริชกับบอร์นมัธนะ ก็จะไม่อธิบายอะไรให้เพื่อนๆมากคู่นี้ก็เป็นราคาที่แปลกๆนะ นอริชต่อครึ่งครบลูกนะถือว่าแพงนะบอร์นมัธอันดับห้าก็ต้อง มีความ กระตือรือร้นเหมือนกันนะเพื่อจะรักษาอันดับคู่นี้มันครับ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะชอบก็ อย่าให้เอ็นเอียงไปทางบอร์นมัธสักนิดนึงนะผมว่าอาจจะเป็นลูกเสมอก็ได้นะ ก็ให้เพื่อนๆลองพิจารณาเองฮะสำหรับบอลคู่ดึกครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากนะฮะก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะ เราจะมาเจอเจอกันทุกๆวันกันเลยนะครับ